เฮลโลทุกคนสบายดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อมื้อนี้มาอยู่กับซองแก้มบุ๋มสาวลาวซึ่งว่าแก้มบุ๋มก็บ่ได้เฮ็ดคลิปหลายเทื่อเนาะลงไปบางทีคิดฮอด เอฟ ซี บางที เอฟ ซี ก็คิดฮอดแก้มบุ๋มอ่ะแล้วก็มื้อนี้เป็นมื้อพิเศษค่ะว่าแก้มบุ๋มจะพา เอฟ ซี ทุกคนไปเบิ่งเขาเจ้าเอิ้นว่าสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ของประเทศลาว เพิ่นหากะเปิดได้ประมาณเดือนปลายนี่แหละทุกคนเป็นหอพิพิธภัณฑ์ของลาวนี่แหละเขาเจ้าหากะเปิดใหญ่อลังการอีหลีทุกคนแล้วก็พอดีว่ามีโอกาสเพิ่นว่าเชิญให้ไปถ่ายรูปเนาะไปขายพวกประเภทสุดเสื้อผ้าของชนเผ่ากะมูนี่แหละแต่ว่าก่อนอื่นหมดก็แต่ว่าก่อนอื่นหมดแก้มบุ๋มขอตัวไปแต่งหน้าไปอันไปใส่เครื่องก่อนเด้อทุกคนแล้วจะเจอกันอยู่พุ่นเลยเด้ออย่าลืมทุกคนติดตาม อี พี ต่อไปได้เด้อ ค่ะและนี่ก็จะเป็นทางเข้าเนาะ ก็เจ้ายังสร้างบ่แล้วบอนอัน ทางเข้านี่พูนบอนเขาจะไป ย่างไปนี่ก็ประมาณจักเมตรอันนี้นะ ร้อยไปเมตรว่ะ
ประมาณหนึ่งกิโล
หนึ่งกิโลนี่งามงามคล้ายๆแบบเป็นวังเลยเนาะ อันนั้นก่อน เป็นน้ำเลยทุกคน สวยงามแฮง
อันนั้นป่าต้นบิก ป่าต้นบิกอยู่พื้น
เป็นป่าเนาะ
ป่าต้นบิก
อันนี้น้ำอีหยังเกาะ
ฮะ
น้ำน้ำเงื่อมอ่ะ
บ่หนองเพิ่นเอิ้นหนองเสื่อม
หนองเสื่อม
อืม
หนองอะไรมันสุดเสื่อมมันเสื่อม <laughs> เป็นครั้งแรกที่ว่าไปเขาบ่ฮู้ว่าอยู่ไหนมันมีอย่างใดเดี๋ยวเรามาลุ้นนำกันทุกคน เพิ่นก็ไปถ่าย ก็เจ้าว่าอัน เข้าไปไหนละถ่ายบ่ได้เออไอ้มีมีตอนนั้น เนี่ย เอื้อยอันห้องเสื้อมีมีนะเจ้าของ
อ๋อ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ให้เอาเข้าข้างในของข้างในเนาะก็บ่ฮู้ว่ามันเกิดอ่าเหตุการณ์หยังขึ้นเพราะว่าย้อนว่าอันนั้นเพิ่นอัน
ห้องเสื้อมีมี เด้
อนุรักษ์อ่าย้านแฟดไปถือจ้ะ พิพิธภัณฑ์บ่นะ
นี่ สบายดี
ก็เลยอยากมีคำตอบสบายดี
สบายดี เอฟ ซี ไอ้มีมี
มาห้องเสื้อมีมีเด้อมาเจอห้องเสื้อก่อนกะมุโอ้ย
ห้องเสื้อมี มาเจอกัน
แม่นแต่ว่าน่าเสียดายเนาะสิพากันไปถ่ายอยู่ท่าหลวงต่อเด้อนี่
อ๋อ
ไปถ่ายแล้วเหรอ สวยงามแฮงสุด
โอเค ขอบใจเด้อ
ฮู้เด้อ
อย่างเนาะ
ข้อยฮู้เด้อมัน
อันนี้คือจุด
มันมีพลังงานบางอย่าง
จุดเก็บปีเนาะ
เข้าใจ
เท่าไหร่ละโอ้ย
เข้าใจหนึ่งอันนี้สำหรับนักเที่ยวต่างประเทศ
อ๋อว่ะ
อืม
อันนี้อันนี้นักท่องเที่ยวต่างประเทศทุกคน
ฮะ ค่ะเออได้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  ก็ต้อง
อ้าวโธ่
เนื่องจากนี้ไปพุ่นกะเติบหนึ่งเด้ ไปเข้าห้องก่อนเข้าห้องก่อน
เพียงว่า
ไม่นะ อันเหยียบเอาสัก
อลังการงานสร้างทุกคน
มาถ่ายรูป
โดย
งานหมักเพลง
ถ่ายรูป โปรโมทเสื้อ เสื้อกระมุ
โอ้เสื้อกระหมก
โดย
ขอบใจ
เข้าใจ
เด็กหมักไม้หมักหมักส้ม
เล็กหมักส้ม
อืม
สมใจยาก
ใช่ บัตรวันซียูเนาะอยู่ใกล้ๆนี่
มีแต่ซื้อแล้วก็
มีอ้อยพร้อมนะ
มีแต่ซื้อแล้วเขาเป็นอันนั้น นั่งอย่างเซาเมื่อนิดนึงแล้วก็ไปเปลี่ยนเสื้อ เด็กมีของเธอด้วย เอาไหม
เอาเลย
แวะก่อน นี่ก็จะใส่สุดก็ใส่สุดแบบโบราณโบราณ อันนี้คือกฎเนาะทุกคน เพียงไหนความรู้สึก
มีกระแลมได้บอก
ความรู้สึกเป็นยังไงคะ
แหงแล้วก็อืมให้ให้ภาพให้ภาพให้ภาพในวิดีโอนี้มันเป็นคำตอบซะ <laughs> เขาก็จำเป็นต้องบัตรรายงานอย่างไรแล้ว เพราะว่าการ
งามงาม
โคตรสวยอะสิ่งนี้ครับ โคตรสวย
กำลังเข้าไปไหนทุกคน ชุด เปลี่ยนชุดทำอิฐ
ข้ามเลยบอสขึ้นมารถแล้วฮะแต่ว่าห้ามเหยียบตรงนี้ ห้ามเหยียบ ห้ามเหยียบ โดดเลย
อะไรยังสั่งไปแล้วตินอฟังนะนะ
ฟังที่เป็นหมดเลย ชุดสัตว์ตะโกน
อืม หุ่น อียิปต์อียิปต์อายิปต์
อียิปต์
อียิปต์ นี่ตอนนี้เราก็เข้าไปในแล้วนะทุกคน สวยมากเลย ค่าเข้าเฉพาะอันคนลาวก็ประมาณแสนหนึ่งแสนหนึ่งกับ เอ่อร้อยกว่าบาทนี่แหละทุกคนแต่ว่า แต่ว่าอันคนต่างประเทศนี่ก็ประมาณสองร้อยกว่าบาทนี่แหละทุกคนอืม สบายดีทุกคนอันนี้ก็ เปลี่ยนสุดที่สองเนาะเขาเขาลงมาจากชั้นลุ่มอันนี้จะเป็นขั้นไดเรือน สุด อันนี้จะเป็นเขาเจ้าแกะสลักคล้ายๆเป็นวัตถุโบราณนี่แหละพูนเป็นพวกพระพวกหยังเนาะทุกคน
ถ่ายอยู่นี่แล้วเขาเข้าไปห้องอันหลวงพระบางไปถ่ายห้องหลวงพระบางแล้วก็เมืองเลย
สวยมากเลยแก
เดี๋ยววิดีโอนี่นะ
ไปดูอะไร
เอาวิดีโอขึ้นนี่เราไปถ่ายที่ห้องหลวงพระบาง
อ่าอ่า ยังลงนี่ทุกคนอันนี้เขาก็อยู่ในโซนหลวงพระบางเนาะ แล้วอันนั้น ส้ม สุด การเจ้าภาพสุดนี้ ก็เจ้าแกะสลักงามงามทุกคน เป็นก้างปลาลายพญาโนพญานอก อันนี้ก็ฮอดเวลาเมื่อแล้วเนาะทุกคนนี่แต่ละคน เขาก็ได้รูปแล้วเดี๋ยวจะอัปเดตรูปให้ทุกคนเบิ่งเด้อ แรงแล้วเขาจะกลับแล้วคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อทุกคนอย่าลืมทุกคนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แก่บุ๋มเด้อสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบาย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 ก็บ๊ายบายทางหลัง
ผมมีไผ่บายแล้ว